คนมาเจ้านี่เรามาหลังบ้าน มาซ่อหากับข้าวกัน ไป วันนี้ที่เราเล็งๆไว้ก็จะมีอันนี้เจ้า ฮ่ามะหนุนน้อย ดูดิ วันนี้เรามาเจ้านี่เราจะไม่ได้กินดีเนี่ย ปีนี้มะหนุนออกหนักขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวเอาให้พอมะหนุนโหดูมันออกถึงรากเลยอ่ะ เดี๋ยว นี่ทุกคนพอนี่มะหนุน ไอ้อย่างมันจะออกหนักขนาดนี้อะดู ออกต่ำขนาดนี้เลยเหรอ ดูดิ มะหนุนทั้งนั้นเลย อืมนี่ นี่ เอ๊ะเราเอาตรงไหนดี ไม่เอากันนี่ กันนี่ เอากันนี่เนาะ นี่ เจอเอาลูกนี้แล้วกัน ปิดเลย นี่เจ้าป้ายเอาเอาไปอย่างดี เอาไปต่ำดีกว่าต่ำขั้วมา ได้มาแล้วเจ้า มาเจ้านี้กับข้าวมาเจ้านี้ ตำมะนุน ไป ตำมะนุนใส่แค่หมูอย่างน้อยนึงโอ้โหสุดยอดเลยเจ้าไป ไปดูวิธีการตำกันว่าจะเหมือนกับที่อื่นก็ <laughs> ไปเอาไปตำมะนุนตำมะนุน มาทุกคนพอเขาได้มะนุนมาแล้วเราก็มาซับมะนุนให้มันเป็นแว่นๆนะเจ้า พอเสร็จแล้วเราจะเอาไปต้มในน้ำเดือดจนกว่ามะนุนจะเปื่อยเจ้า นี่เขาก็จัดการเลยนะมะนุนที่บ้านนี่จะล้ำขนาดเลยเจ้าต้นนี้เป็นต้นที่ล้ำที่สุดในหมู่บ้านทุกคนจะต้องมาขอมะนุนไปต้มหรือไปแกงนะเจ้า นี่พอต้มเสร็จเราก็มาเตรียมเครื่อง ก็จะมีข่าตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดกระเทียมพริกเจ้าแล้วก็เกลือเจ้า เราก็จะโขลกเครื่องปรุงของเราให้มัน ให้มันแหลวหรือว่าให้มันละเอียดนะเจ้านี่ โขลกคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเสร็จแล้วก็จะใส่กะปิไปเห็นน้อยหนึ่งเจ้าแล้วก็ใส่แค่หมูลงไปโตยจากนั้นเราก็จะใส่ มะนุนที่เราหั่นเป็นชิ้นๆนะเจ้าพร้อมกับใบมะกรูดเราจะตำลงไปพร้อมกันเลยนะเจ้าที่เราตำใบมะกรูดลงไปโตยนี่เพราะมันจะได้กินกลิ่นมะกรูดลอยออกมาหอมๆเลยนะเจ้า นี่คือตำมะนุนที่บ้านเจ้าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยพอเราตำเสร็จแล้วเนาะเราก็จะเอาไปคั่วที่บ้านจะนิยมคั่วกับน้ำมันหมูเจ้าคนมาเก่าเปิ้นว่าน้ำมันหมูเนี่ยจะหอมเวลาเราคั่วเราผัดอย่างเนี้ยมันจะหอมอร่อยมากเจ้าแล้วเราก็ปรุงรสด้วยผงอูมามิตามใจชอบเลยเจ้า สำหรับมื้อนี้นะเจ้าเราก็จะหมดเงินไปประมาณสิบบาทเจ้า สำหรับตำมะนุนหลังบ้านนี่เจ้าหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยเจ้าเป็นไงของเจ้าน่ากินขนาดเลย